สวัสดีครับ พบนะจาก Autoinfo Online นะครับ วันนี้ผมมางาน Hilux Generation นะครับ ซึ่งเป็นงานที่เปิดตัวรถ Generation ใหม่ของ Hilux บ้านเราคือ Hilux Revo เนาะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเป็นตัวเตี้ยเฮ้ขายดีทั่วบ้านทั่วเมืองครับ ตัวเตี้ย โอ้โห ขนส่งขนส่งนู่นนี่ แล้วก็ตัวยกสูงเรียกว่าตัว Prerunner ขับสองยกสูง ตัวนี้ก็น่าสนใจมาก เพราะว่า โอ้โห เป็นตัวที่หุ่นดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่เพื่อนๆรอคอยแน่นอนนั่นคือตัวพิเศษตกแต่งพิเศษนะครับเขาเรียกว่า GR Sport นะครับโหหน้าตานะดุดันมีมัดกล้ามนะครับ เครื่องยนต์แรงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเขาเจ๋วมากๆ เป็นสเปคออสเตรเลียด้วย เราไปดูกันนะครับว่าจะถูกใจคุณผู้ชมแค่ไหนนะครับ กับงาน Hilux Generation ครับ เอาละครับ ผมพาไปดูไฮไลท์สำหรับวันนี้เลยนะอย่าบอกว่ามันสวยมากๆเลยตัวจริง อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้เห็นในประเทศไทย แต่จริงๆแล้วอ่ะหลายคนที่เป็นนักข่าวก็เคยไปเห็นแล้วที่บุรีรัมย์เนอะก็ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ก็คันนี้คันเดียวกันเลย มันคือ Hilux Revo GR Sport นะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับที่กำลังจะมาจำหน่ายในบ้านเราแล้วจริงๆรุ่นนี้มันมีการปรับพื้นฐานใหม่ทุกอย่างที่มันแตกต่างจากรุ่นปกตินะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ส่งออกประเทศออสเตรเลียนะครับก็สเปคต่างๆเนี่ยมีการปรับจูนให้มันมีความสมรรถนะที่มันดีขึ้นในทุกๆด้านหนึ่งในนั้นนะครับคือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของเขานะครับเขาใช้เครื่องยนต์ที่เราคุ้นเคยอยู่เนี่ยคือ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับมีการปรับจูนให้มีแรงม้าถึง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเขาเนี่ยทะลุ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแล้ว ซึ่งโหพละกำลังเครื่องยนต์สี่สูบทำได้ขนาดนี้สุดยอดนะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีช่วงล่างนะครับ มีการปรับแต่งช่วงล่างใหม่ มีการขยายฐานล้อเพิ่มขึ้นให้มันกว้างขึ้นนะ กว้างขึ้นแบบจริงจังนะ ไม่ใช่ล้อ spacer นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็มีการตกแต่งพิเศษที่มองแล้วก็รู้ว่าคันนี้ไม่ธรรมดา แล้วมันดูแบบลงตัวมากอ่ะ คือสัดส่วนมัน ไม่เหมือนขับกระบะเลย มันเหมือนขับอะไรสักอย่างที่มันลุยๆเหมือนรถแรลลี่อ่ะ เออ รถแรลลี่เลยคุณผู้ชม อ่ะ ไปดูกันดีกว่าว่า สิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ คือด้านหน้าคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีความรู้สึกว่ามันแบบสั้นขึ้นกระชับขึ้น มีการออกแบบให้ ด้านหน้าในกันชนเนี่ยมันมีเว้าให้มันเป็นแบบแหลมขึ้นเพื่อลู่ลมนะครับ แล้วก็มีเนี่ย มีกันมีตรงนี้นะครับ มีช่องระบายความร้อน ไฟระบายความร้อนเบรกเนี่ยลมช่องลมเนี่ยก็ใช้ได้จริงนะคุณผู้ชมมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ ตรงนี้ปรับใหม่หมดเลยนะครับ กระจังหน้า ตรงนี้เป็นโครเมียมนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงนี้ คือชัดเจนมากเป็นแบบ high gloss เลยนะครับโตโยต้าติดตรงนี้กล้องเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ มีรอบคันเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จัดเต็มทุกอย่างเลย ไฟก็เป็น high beam นะโลมโคมเนี่ยเป็นโคมดำนะครับ ตรงนี้ก็ดำเนี่ย ผมโคตรชอบเลยอ่ะ ข้างหน้ามันดูดีมากเลยอ่ะอ่ะไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้มันมีโป่ง แล้ว body ของเขาอ่ะ มันไม่ใช่ body แค่แบบ เนี่ยชิ้นเนี้ยคือฝากระโปรงกับแก้มข้างเนี่ย มันใส่ด้วยกันกับรุ่นปกติไม่ได้นะ แล้วก็ช่วงล่างมีการปรับปรุงพิเศษคุณผู้ชมดูดิ มีการออกแบบเนี่ยสปริงเป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับ มีการอัปเกรดให้มันสามารถจะวิ่งได้แบบ หนึบหนับอะตามสไตล์แบบว่า แรลลี่อะนะ แล้วก็ล้อเนี่ยเขาใช้ล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเขาให้ยาง all terrain เลยนะของ พี เอฟ Goodrich นะ ก็เป็นยางที่สายเนี้ยถ้าเห็นยางเนี้ยร้องว้าว เพราะว่า มันสมรรถนะมันดีมากนะครับ ยางชุดนี้ก็จัดมาให้จากโรงงานเลย มีอันนี้เขาเรียกว่าเป็น อันนี้เขาเป็นยึดอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกับ เป็นดีไซน์เหมือนก็จะเป็น aerodynamic นะครับ ก็ดูสวยงาม เป็น high gloss สีดำนะครับ ก็ ลักษณะเขาว้าวแบบนี้ยาวจากซ้ายไปขวา เออ มันดูทันสมัยดีนะ อ่ะคุณผู้ชมอยากให้มาเห็นตรงนี้นิดนึง ด้านหลังนะครับ หลายๆคนอาจจะ เอ๊ะทำไมรีโว่เนี่ยดูจากข่าวแล้ว เป็นคู่แข่งของ Raptor หรือเปล่า จริงๆแล้วจัดว่าใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าด้วยความที่รีโว่เนี่ยเขาไม่ได้สร้างจากพื้นฐานใหม่ เขาเอาพื้นฐานจากรีโว่เดิมนะเอามา modify ดีกว่า เพราะฉะนั้นเขาจะคงความเป็นของเดิมอยู่นั่นก็คือมีแหนบ นะครับ มีแหนบก็แต่ว่าได้มีการแบบปรับเซตไม่ให้เป็นแหนบบรรทุก ก็คือมันสามารถที่จะให้ตัวได้เยอะ เวลาเข้าทางวิบากหรือว่าทางที่ต้องใช้ความเร็วนะครับ แต่ว่ามีการปรับเซตช่วงล่างโช้คเชิร์กเนี่ยให้มันตอบรับกับ กำลังที่เขาเขามีนะ โช้คแบบ monotube สีแดง โอ้โหดูแจ๋วจริง ด้านท้ายก็ยังมีความเป็นรีโว่ชัดเจน มีความสปอร์ตเพราะว่าโลโก้สีดำนะครับไอ้แต่ละ Hilux Revo GR Sport ไฟก็เป็นสไตล์นี้นะครับ เป็น ผมอันนี้จะเป็นเลขสามอันนี้ก็เป็นเลขสามกลับเนาะ เป็นสัญลักษณ์ของ Toyota Revo อยู่แล้ว กันชนก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับบ้านเรา แต่จริงๆแล้วมันเขาบอกว่ามันคนละทรงกันนะ อันนี้มันมีการดีไซน์ใหม่นะครับ เนี่ยมันจะมีการทำให้รถมันดูแบบดูสวย clean กับตัวถังของเขานะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้อ่า นะแจ๋วมากๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเขา นี่เปิดให้ดูนิดนึง นะครับ มีการทำให้ระบบ soft แบบเนี้ยเบามาก เวลายกก็จะยกง่ายนะครับ เป็นกลไกของเขา อันนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะครับ เอาล่ะผู้ชมเดี๋ยวขอดูช่วงล่างหลังกันหน่อยนะ เมื่อกี้เราดูแนวฟังตรงล้อมาแล้วนะ ผมอยากจะให้เห็นว่าช่วงล่างเนี่ยเขามีการปรับเซตความยาวของฐานล้อเนี่ยมันมันมากขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นแหนบหรือว่าจุดยึดต่างๆของโช้คเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนครับเขามีการปรับโช้คเนี่ยอยู่ทางด้านนอกแหนบนะทำให้ตัวรถเนี่ยมันมี balance ที่ดีขึ้นเวลา ผ่านลูกระนาดหรือว่าลูกอะไรที่มันเป็นทางขรุขระนะแล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกสีแดงด้วย แล้วก็คาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าคันนี้น่าจะพยายามหยุดแรงม้า สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ก็น่าจะใหญ่พอสมควรเนาะแล้วก็มีการจุดยึดต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยทำให้ตัวรถหรือว่าช่วงล่างหลังเนี่ยมันให้ตัวได้มากขึ้น อยากขับแล้วอ่ะ ผมว่าน่าจะขับดีกว่าทุกรุ่นของ Revo แน่นอนนะครับสำหรับ Hilux Revo GR Sport คันนี้ครับ เอาละครับ เรามาดูภายในของ Revo GR Sport โอ้ผมว่ามันดูสปอร์ตขึ้นจริงๆนะ คือหนึ่งหนึ่งเลยที่รู้สึกเลยคือนี่ครับ belt สีแดง โอ้โห เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นว่า Toyota Revo เนี่ยมี belt สีแดงนะครับ แล้วก็มีโลโก้ GR Sport ตรงหัวหมอนข้างหน้านะ คือวัสดุของเบาะเนี่ยมันจะเป็นวัสดุของ เอ่อหนังผสมกับผ้าที่คล้ายกับผ้า Alcantara นะครับ มีความรู้สึกที่มันดูสปอร์ตชัดเจนนะ เบาะฝั่งนี้เป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวขอดูอีกฝั่งหนึ่งซิเป็นไฟฟ้าหรือเปล่า ไม่เป็นนะครับ ก็ตาม step ของ รถที่จำหน่ายในบ้านเรานะ ส่วนใหญ่ก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ ก็มีการคือข้างในเนี่ยต้องบอกว่า คือมันเป็นรีโว่แหละนะครับ เป็นรีโว่ที่เราคุ้นเคยกัน มีการปรับเปลี่ยน เล็กๆน้อยๆให้มันดูดีขึ้นให้มันทันสมัยขึ้นหนึ่งในนั้น ก็คือจอเป็นจอ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ นี่ จอ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ก็เขาสามารถจะ เขาเรียกว่าอะไรใช้ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายแล้วมีการปรับปรุง นี่เปิดหูเปิดเสียงมีการปรับปรุงให้มันลื่นขึ้นนะครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ของ Toyota นะมันไม่ใช่แนวแบบสี่เหลี่ยมแล้วเขาจะเป็นแนวแบบแบบยาวแบบนี้ มีการตกแต่งวัสดุตรงนี้เป็นกราไฟต์เนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้ มันดูสปอร์ตขึ้น ก็ก็โอเค ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ นอกนั้นก็ยังมีความเป็น GR Sport หรือว่ามีความเป็น Revo อยู่พวงมาลัยมีการปรับ ปรับพวงมาลัยมีการใช้วัสดุที่มันเป็นหนังมีรูนะจับกระชับขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็มีโลโก้ GR Sport นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มี wireless charge มาให้ แล้วก็มีระบบขึ้นสี่ล้ออยู่ตรงนี้เนาะก็จะเป็นเบรกมือยังเป็นเบรกมือธรรมดา ก็ที่ผมบอกอะมันพื้นฐานของรถกระบะรีโว่รุ่นปกติ ขอนั่งข้างหลังอีกนิดนึงดีกว่านะครับ โอ้โห ตัวรถรู้สึกว่ามันสูงขึ้นนิดนึง ก็เบาะข้างหลังก็นั่ง โอ้โอเค ดูกระชับขึ้นนะครับ เบาะตั้งนิดนึงนะ แต่ว่ามันมีการปรับ ให้ระหว่างคนนั่งซ้ายขวาเนี่ย มันดูเป็นที่ของตัวเอง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหลุมลงไปทั้งซ้ายทั้งขวา มีที่เท้าแขนมาให้นะครับ มีแก้ววางแก้วน้ำให้ แอร์นะครับ มีช่องแอร์ตรงนี้แล้วนะครับ มีช่องชาร์จเป็น Type C เนี่ยสองช่องด้านหลังนะ ก็ด้านหลังก็ตกแต่งแบบมีมือจับนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น GR Sport นะครับ ที่กำลังจะมาจำหน่ายในบ้านเราเป็นเวอร์ชันของออสเตรเลีย ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มอยู่แล้ว มีทุกอย่างที่รถคันอื่นมีเนี่ยรถคันนี้ก็มีมาให้ในรุ่น ในรุ่นท็อปสุดของเขาคือ Hilux Revo GR Sport เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันบ้างดีกว่าว่า มันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เอานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรุ่นก็เรียกว่ารุ่นที่ขายดีกันบ้างดีกว่า เป็นรุ่นที่ถ้าใครพูดถึงเนี่ยก็อยากจะได้รุ่นนี้แหละเพราะว่ามันเป็นรุ่นขับสองยกสูงนะครับ อันนี้มีการปรับใหม่นะคือปกติอะ ถ้าผู้ชมน่าจะเป็นแฟน Revo น่าจะรู้อยู่แล้ว Revo D เนี่ยเขามีการปรับหน้าให้เป็นเหมือน Rocco เนาะก็ส่วนใหญ่เขาจะปรับในรุ่นสี่ประตูยกสูง Prerunner อะไรอย่างงี้ แต่ครั้งนี้ครับมาแล้วเป็นตัวเขาเรียกว่า Smart Cab คือตัวแบบ cab เปิดได้นะแล้วก็มีหน้าตาที่เป็นแบบ Rocco แบบนี้นะครับเขาก็เรียกว่า Revo D Prerunner Smart Auto นี่พูดซะยาวเลย Auto ก็คือคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับอ่ะ ดูกันใกล้ๆอันนี้คือเป็นไฟที่เป็นไฟแบบ bi-beam แล้วนะสูงต่ำอัตโนมัตินะครับมีมาให้นี่กระจังหน้าเป็นแบบที่ผมบอกกับเหมือน Rocco แล้วสีออกเป็นแบบเทาๆแบบนี้นะครับ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ไฟนี่สปอตไลท์ครับเป็น แอล อี ดี ด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามันคือมันก็คือ ลงตัวแล้วสำหรับ รถที่เป็น Prerunner เนาะ หน้าแบบนี้ให้มาทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับ Prerunner แจ๋วมากๆเลยอ่ะด้านข้างนี่ไม่วายครับถ้าเป็นพวก Prerunner หรือว่าไอ้ Revo D เนี่ยตรงนี้ก็จะมียาวแบบนี้นะครับ มีมาให้แล้วนี่ยาวเลยนี่ตรงนี้สีดำด้วย ยาวมาครับด้านข้างจนมาด้านหลังที่เป็นเป็นไฟ แอล อี ดี นี่ นี่เขาเปิดไฟอยู่เลยนะคุณผู้ชมดูดิ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ อ่ามีมาให้แล้วนะครับนี่ก็เป็นการตกแต่ง ที่เพิ่มเข้ามาในครั้งนี้สำหรับ Revo Prerunner ที่เป็น Smart Cab นะครับอ่ะสิ่งที่แตกต่างนิดนึงคือภายในเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงดีกว่า นี่ นี่ภายในครับ ก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าเลยไหม รุ่น Smart Cab ป่ะเนี่ย cab เปิดได้อะ เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วอ่ะคุณผู้ชม นี่เบาะไฟฟ้านะแล้วก็มีการปรับนี่เครื่องเสียงใหม่นะครับ เครื่องเสียงเนี่ยเขามีการ สิบจุดสองห้า นิ้วนะขนาดเล็กหน่อยแต่ touch screen ลื่นเลย Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะ ก็มีมาให้ใน Toyota Hilux Revo นะครับในเกือบทุกรุ่นเลยเอาล่ะเราไปดูรุ่นสุดท้ายกันดีกว่าครับกับ Hilux Revo D ตัวเตี้ยกัน เอาละครับแล้วก็นี่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Z Edition นะครับเป็นตัวเตี้ยของเขาก็คันนี้ก็จะโชว์พวกชุดแต่งต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่า Z Edition เนี่ยเขามีการปรับปรุงหลายอย่างนะ คือด้านนอกเนี่ยแน่นอนเดี๋ยวพาไปดู แล้วก็มีการปรับปรุงระบบ เขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยนะครับ ขึ้นทางชันมี วี เอส ซี มาให้นะครับ เกือบทุกรุ่นแล้วต้องบอกว่าเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับหน้าจอให้เป็นแบบทัชสกรีนได้ดีขึ้นครับ เอาล่ะไปดูกัน เริ่มจากนี้เลยครับ ก็คันนี้เป็นชุดแต่งที่เป็นโคมดำเนาะ จริงๆเราสามารถจะสั่งได้นะคุณผู้ชม จาก เวลาสั่งจองอ่ะก็บอกเขาว่าเราอยากได้ชุดแต่งอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้โตโยต้าเขาร่วมมือกับค่ายชุดแต่งต่างๆ ให้เราได้เลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโหระบบมนมน้ำเครื่องยนต์ชุดแต่งภายนงภายในอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีตารางให้เลือกอย่างวันนี้เราพาไปดูของนี่ครับ ไฟหน้าโคมดำนี่กระจังหน้าดำ ดูดีโครเมียม สเกิร์ตนะครับ ไฟสปอตไลท์เป็น แอล อี ดี นะ แล้วก็ชุดตกแต่งนี่ก็เป็น แอล อี ดี ล้อนี่เป็น cosmic ทั้งแม็กทั้งยางนะครับกระจกมองข้างสีดำ อะไรอย่างนี้คุณผู้ชม แล้วก็เนี่ยโลโก้โลโก้ดำทำให้รถมันดูแบบ มันดูสปอร์ตมากขึ้นอ่ะ แล้วก็ด้วยความที่ มันเป็นตัวเตี้ยนะ มันก็จะดูแบบดูซิ่งอ่ะนะ เอาละครับ ด้านท้ายก็สวยงามครับ นี่ด้านท้ายดูเรียบๆทู่ๆนะ อันนี้เป็นชุดแต่งของเขานะ ปกติเนี่ย ตัวเตี้ยบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ บันไดเนาะเป็นกันชนหลังอะแต่อันนี้เขาเปลี่ยนกันชนเป็นตัว diffuser สีดำ gloss นะครับ สวยงามครับ โลโก้ทุกอย่างดำหมด อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของ รุ่น Revo D ตัวเริ่มต้นนะครับ เอาละครับเรามาสรุปกันนิดนึงดีกว่า ก็ คันสุดท้ายนะก็เป็นชุดแต่งนะก็จะเป็น Revo D ตัวเตี้ย มีการตกแต่งต่างๆเนี่ยเขาสามารถจะจองได้จาก คือจองปุ๊บเราสั่งได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหนนะซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีการรับประกันรวมกับรถด้วย ยังไงไปสอบถามผู้ผลิตดูนะว่าเป็นยังไงนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วก็นี่ไฮไลท์ที่ผมบอกเนี่ย Revo GR Sport อันนี้ชอบมากๆเลยผมว่าราคามันเนี่ย คือผมว่าน่าสนใจมากนะ คืออาจจะหลายคนบอกเฮ้ยแพงไปเปล่า ถ้าเทียบกับสมรรถนะ คืออย่างว่ารถแต่งอะนะเขาเรียกต้นทุนที่สูงขึ้นอยู่แล้ว มันไม่ได้ออกมาเป็นแบบ mass production เนาะก็ผมว่าสมตัวนะสำหรับคนที่ชอบความแปลกนะ Hilux Revo GR Sport นี่น่าสนใจมาก ส่วนคันสุดท้ายนะครับคันนี้คันสุดท้ายที่เราเดินมานะครับก็ Revo Prerunner เป็นรุ่น Smart Cab นะขับสองยกสูงขับเปิดได้ก็มีการตกแต่ง แบบชุดแต่งมากมายกับราคาที่เขาให้มา ผมบอกเลยว่า ผู้บริโภคได้ประโยชน์มากนะ เพราะว่าหนึ่งเลยหน้าตามันดูแบบเป็นรุ่นรุ่นแพงอ่ะ แล้วก็ มีการตกแต่งภายในที่โอเคเบาะไฟฟ้าให้มีจอ สิบจุดสองห้า นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ให้ในรุ่นเนี่ย เริ่มต้นนะครับสองยกสูงเกียร์ออโต้ก็ให้มาแล้วนะครับ ก็ราคาก็ย่อมเยามาก ผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากนะครับ ภาษีก็ถูกเนาะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Autoinfo Online ที่มางาน Hilux Generation วันนี้นะครับ ก็ยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวจริงมานะครับ เราเอามา review แบบเต็มๆเนี่ย ผมว่ามันแน่ ๆ เลย ถึงวันนั้นแล้วคุณผู้ชมรอดูนะครับ วันนี้ Nat Auto Info ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ